สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของ iPhone น่าซื้ออีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็น iPhone รุ่นเก่าแต่ว่าสเปคยังน่าซื้อแล้วก็น่าใช้งานมากๆนะครับในเรื่องของราคาก็ลดราคาพิเศษให้ด้วยสำหรับ iPhone รุ่นนี้ iPhone 15 นะครับในเรื่องของสเปค iPhone 15 ต้องบอกว่าครบเครื่องทุกอย่างนะครับหน้าจอเป็นแบบ Dynamic Island พอร์ตการเชื่อมต่อเป็นแบบ Type C แล้วนะครับส่วนกล้องหลังก็ 48 ล้านพิกเซล ถ้าเทียบสเปคกับราคาก็ค่อนข้างที่จะคุ้มพอสมควร ปัจจุบันนะครับสามารถหาซื้อได้ที่ราคาไม่ถึง 20,000 บาทสำหรับเครื่องเปล่าไม่ติดโปรนะครับส่วนการซื้อแบบติดโปรก็ราคาหมื่นต้นๆเท่านั้น รุ่นนี้สเปคแรงมากนะครับ กล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังค่อนข้างที่จะดีพอสมควร ไม่ว่าจะซื้อมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับไว้ทำคอนเทนต์ต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์พอสมควรนะครับ การันตีได้เลยว่าถ้าซื้อวันนี้ใช้ได้อีกอย่างน้อยๆนะครับ 3-4 ปีได้แบบสบายๆ รวมถึงได้อัปเดต iOS ด้วยนะครับ คลิปวันนี้ผมมีราคาพิเศษมีโปรพิเศษสำหรับ iPhone 15 นะครับ สรุปมาให้ได้ดูกัน ไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบเครื่องเปล่าไม่ติดสัญญา ก็มีราคาพิเศษนะครับ รวมถึงมีคูปองส่วนลดมาแจกให้ด้วย รวมไปถึงการซื้อแบบติดโปรนะครับ ก็ราคาพิเศษเช่นเดียวกัน ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูในเรื่องของราคากันเลย ไปดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดสัญญากันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 15 รุ่นนี้อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 13 ตุลาคมปี 2025 นะครับ มีราคาจากหลายร้านมาให้เราได้เลือกซื้อกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 15 นะครับร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์นะครับ จากราคาปกติ 32,900 ก็ลดราคาเหลือเพียง 19,590 บาท ซึ่งราคานี้จะยังมีคูปองส่วนลดนะครับ ท่านกดที่ลิงก์แรกของ Lazada นะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วก็ให้ไปเก็บคูปองส่วนลดนะครับ สามารถลดราคาเพิ่มเติมได้อีก 10-20% นะครับ วิธีการจ่ายเงินมีหลายแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับ การจ่ายผ่านบัตรเครดิต จ่ายผ่านโมบายแบงกิ้ง รวมไปถึงการผ่อนนะครับ ก็ผ่อนเพียงเดือนละ 979 บาทต่อเดือนเท่านั้น ไม่มีบัตรเครดิตก็ผ่อนกับ Lazada ได้นะครับ ในส่วนของสีมีทั้งหมด 4 สี ก็คือสีดำนะครับ สีฟ้า สีเขียวอ่อน แล้วก็สีชมพู ความจุมี 128 กิกะไบต์เท่านั้น สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วันนะครับ แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรก ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับสำหรับร้านนี้ iPhone 15 ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ ตอนนี้มีโปรโมชั่น LazFlash ช่วยเปย์นะครับ Lazada ช่วยคุณจ่ายเพื่อที่จะได้ราคาที่ดีขึ้น หรือว่าได้ราคาถูกนะครับ จากราคาปกติ 32,900 ลดราคาเหลือ 28,990 บาท เก็บคูปองสำหรับโปรลาดแฟตช่วยเปย์นะครับลดเพิ่มอีก 1,000 บาทถึง 2,000 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้นะครับจ่ายผ่านบัตรเครดิตได้โอนผ่านทางธนาคารได้ หรือว่าจะสแกนผ่าน QR Code เราสะดวกแบบไหนเลือกได้นะครับในขั้นตอนของการจ่ายเงิน มีให้เลือกทั้งหมด 5 สีความจุมี 3 ความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ iPhone 15 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 29,000 บาทนะครับเก็บคูปองส่วนลดสำหรับโปรลัดแฟตช่วยเปย์ก็ลดเพิ่มได้อีก 1-2,000 บาท วิธีการจ่ายเงินเหมือนกันเลยนะครับเก็บปลายทางได้ผ่อนได้จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ มีให้เลือกครบทุกสีนะครับสำหรับความจุ 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่เป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 15 นะครับจากทางด้านแอป Lazada ชอบร้านไหนเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Lazada นะครับไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างสำหรับ iPhone 15 ร้านแรกร้านนี้นะครับขายโดยทางร้าน Apple ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์จากราคาปกติ 32,900 นะครับลดราคาเหลือ 29,000 บาท เก็บโค้ดส่วนลดจาก Shopee ลดเพิ่มได้อีก 10% นะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้ถึง 48 เดือนเลยนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 558 บาทต่อเดือนเท่านั้นสำหรับการผ่อนไม่มีบัตรเครดิตก็ผ่อนกับ Shopee ได้นะครับเงื่อนไขไม่ยุ่งยากสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 สำหรับร้านนี้ iPhone 15 นะครับเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์จากราคาปกติ 32,900 ก็ลดเหลือ 29,000 บาท เก็บโค้ดส่วนลดลดเพิ่มได้นะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยอยากจะผ่อนได้จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้จ่ายผ่าน mobile banking ได้นะครับมีให้เลือกทั้งหมด 4 สีสำหรับความจุ 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ไปปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับแอป Shopee ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio by SPVI นะครับในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 21,200 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บปลายทางได้ผ่อนได้จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับสำหรับความจุ 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่เป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 15 จากทางด้านแอป Shopee นำมาให้เลือกกันทั้งหมด 3 ร้านนะครับชอบร้านไหนเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับเป็นโปรโมชั่นสำหรับเดือนใหม่เดือนตุลาคมนะครับหลังจากที่ iPhone 17 มีการวางขายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาดูกันว่าถ้าจะซื้อ iPhone 15 แบบติดสัญญาค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาให้น่าซื้อที่สุดซึ่งผมก็ได้สรุปรายละเอียดมาให้แล้วนะครับเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกกันก่อนนะครับก็จะเป็น ของค่าย dtac นะครับหรือว่า True dtac 5G iPhone 15 สามารถซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 13,900 บาทนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าของ dtac ที่มีอายุการใช้งาน 90 วันขึ้นไปนะครับรวมถึงลูกค้า dtac อายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไป เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน แล้วก็เปิดเบอร์ใหม่ราคา 13,900 เหมือนกันนะครับส่วนเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 26,900 ส่วนลดก็จะมีส่วนลดสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับลดเพิ่ม 1,500 บาท แล้วก็ส่วนลดสำหรับคนที่ใช้ dtac มานานนะครับรับส่วนลดสูงสุดอีก 2,000 บาท ซึ่งส่วนลดเราสามารถไปสอบถามก่อนซื้อได้นะครับที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับก็จะมีให้เลือก 3 แพ็กเกจ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1299 นะครับซื้อ iPhone 15 ได้ที่ราคา 13,900 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร 1199 ราคา 14,500 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับแล้วก็โปร 899 ราคา 16,200 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับหรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ของเขาแบบนี้ก็ได้นะครับดูต่อกันที่ค่ายที่ 2สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 15 สามารถซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 13,690 บาท มีให้เลือกทั้งหมด 5 สี แต่ว่าบางสีก็จะหมดชั่วคราวนะครับ ความจุมี 2 ความจุ ส่วนลดมีส่วนลดสำหรับการสั่งออนไลน์นะครับ ใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่ม 1,000 บาท แล้วก็ส่วนลดสำหรับคนที่ใช้ True มานานนะครับ รับส่วนลดสูงสุดอีก 2,000 บาท โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับ ก็จะมีให้เลือกหลายแบบหลายราคา เริ่มกันที่แบบแรกนะครับ เป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันซื้อได้ที่ราคา 13,900 เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1299 นะครับ โปร 1199 ราคา 14,500 โปร 899 ราคา 16,200 ทุกโปรสัญญา 12 เดือน ลูกค้าใหม่นะครับซื้อได้ที่ราคา 13,900 เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1299 นะครับ ถ้าเป็นโปร 1199 ราคา 14,500 โปร 899 ราคา 16,200 เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับราคา 13,900 บาท แล้วก็ย้ายค่ายออนไลน์ราคา 13,900 เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1299 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 5,350 บาท โปร 1199 ราคา 14,500 นะครับ โปร 899 ราคา 16,200 สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ ราคา 13,690 นะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1399 โปร 999 ราคา 15,690 โปร 799 ราคา 16,790 นะครับ เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 20,900 บาท ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย AIS iPhone 15 สามารถซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 4,100 นะครับ ตอนนี้สินค้าก็จะหมดเป็นบางสีบางความจุ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้นะครับที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา หรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมแบบนี้ก็ได้นะครับที่เว็บไซต์ของ AIS โอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 15 นะครับเป็นโปรใหม่ราคาใหม่เดือนตุลาคม ชอบแบบไหนเลือกซื้อกันได้เลยนะครับถ้าอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee ตามที่ผมได้สรุปมาให้นะครับกดสั่งซื้อหรือว่ากดดูส่วนลดกันได้นะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ